สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้า มื้อนี้แม่มีความรู้เล็กๆน้อยๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับของคนเลี้ยงงัวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คุณแม่จะพามาศึกษาเบิ่งเรื่องของไอ้หญ้าของเครือ ของเครือที่ขึ้นอยู่นำป่านะพี่น้องเนาะ ที่งัวกินแล้วเฮ็ดให้งัวตายจ้ะพี่น้อง สำหรับงัวแม่ลูกอ่อนเด้อจ้ะ งัวแม่ลูกอ่อนที่ออกลูกใหม่ๆพี่น้อง ถ้ากินเครือนี่เข้าไปแล้วเฮ็ดให้งัวตายจ้ะพี่น้องนี่ เครือนี่เพิ่นเอิ้นว่าเครือ ภาษาอีสานว่าเครือตดหมานะจ้ะพี่น้อง ภาษาไทยก็จะว่าเครือตดหมูตดหมาจ้ะพี่น้อง พิมพ์เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะ เครือตดหมูตดหมา ภาษาไทย ภาษาอีสานว่าเคียตดหมาจ้ะพี่น้อง เคียตดหมานี่ที่มันเป็นอันตรายเป็นพิษเป็นภัยกับงัวแม่ลูกอ่อนนี่ก็เป็นเครือที่มันออกเป็นสีม่วงๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หน้าแล้งมันก็จะอึดแน่พี่น้อง บางทีก็หลายจ้ะพี่น้องนี่ เวลาเราปล่อยงัวไปเลี้ยงนี่ให้ระวังเด้อพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรมือใหม่เด้อจ้ะ ปล่อยงัวไปเลี้ยงงัวแม่ลูกอ่อนเด้อ ถ้าบ่ฮู้เนาะ แม่ก็จะมาเว้าสู่ฟัง งัวมักจ้ะพี่น้องนี่ งัวเพิ่นมักมักเด้อเครือนี่จ้ะพี่น้อง กลิ่นมันเหม็นอยู่จ้ะ กลิ่นมันเหม็นอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันน่ะมัน มันมัน เพราะว่าคุณแม่เคยเอาไปต้ม เอาไปต้มกินน้ำมันนะจ้ะพี่น้อง กลิ่นมันจะเหม็น แต่ว่ารสชาติของมันน่ะมันจะมัน งัวก็เลยมักจ้ะพี่น้อง มันป่งขึ้นมาใหม่นี่ มันก็อาจจะอึดแน่นะพี่น้องเนาะ ป่งมาใหม่จ้ะ แต่ว่างัวเนี่ยมักหากินพี่น้อง มักขนาดเครืออันนี้เฮ็ดให้งัวตายจ้ะพี่น้องนี่ เป็นเครือสีแหล่ๆนี่อันตรายจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นสีแหล่ๆพี่น้องนี่ สีแหล่ๆนี่จ้ะพี่น้องนี่ เครือใบแหล่ๆสีแหล่ๆนี่ มันกำลังถืกหมอกยามมื้อเช้า มันกำลังป่งมาใหม่จ้ะพี่น้อง บางทีก็หลายเด้อ มันสิอยู่นำโพน โพนนำมันฮั้วนำฮาวจ้ะพี่น้อง กำลังแตกมา เครือตดหมา เครือตดหมาเด้อพี่น้องเด้อ งัวกินแล้วเฮ็ดให้งัวตาย สำหรับงัวแม่ลูกอ่อน ผิดกรรมจ้ะพี่น้อง เครือนี่ผิดกรรมงัวแฮงจ้ะ แต่ว่าถ้างัวบ่เป็นแม่ลูกอ่อนนี่ก็กินได้จ้ะ งัวท้องแม่ม่านนี่ก็กินได้ ม่านท้องอยู่นี่ก็กินได้ แต่ว่าที่กินบ่ได้ก็คือแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนน้ำนม ไหลหยดๆ นี่ลูกกินนมนี่แม่ลูกอ่อนนี่จ้ะพี่น้อง ผิดกรรมแฮง กินเข้าไปแล้วเฮ็ดให้งัวตาย มีตัวอย่างมาให้เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง คนบ้านของคุณแม่นี่ล่ะ เพิ่นปล่อยงัวไปเลี้ยง งัวเป็นแม่ลูกอ่อนใหม่ๆ งัวเพิ่นกินเข้าไปแล้วตายเลยจ้ะพี่น้อง ผิดกรรมคือคนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นไข้สั่นไข้หนาว เป็นโตเป็นคิงเย็นจ้อยจ้อย เอิ้นหาหมอมา หมอก็เอาบ่ทันดอกจ้ะพี่น้อง ซักดิ้นซักงอไปเลยจ้ะพี่น้องนี่ เครือนี่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิพาไปฟังผู้เพิ่นเจอประสบการณ์นี้กับเพิ่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้งัวเพิ่นตายจ้ะพี่น้องนี่ จ้าพี่น้อง เก็บ คุณแม่เก็บมาแล้ว ที่เก็บเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันนี้คุณแม่จะเอามาให้งัวกิน ไอ้งัวที่บ่เป็นแม่ลูกอ่อนน่ะจ้ะพี่น้อง กินได้จ้ะพี่น้อง กินได้จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวคุณแม่เอามาให้งัวคุณแม่กินดีกว่าเนาะ เสียดายมันจ้ะ โชค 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 โชคเอ้ย อ่ะ ไอ้ล่ะ เอา อันนี้ อ่ะ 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 โชค อ่ะ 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 กินนี่บ่ลูก อันนี้ อ่ะ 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 นี่แม่เก็บมา กินอยู่บ่อีหล่ะ เอา นี่เพิ่นมักเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ของโปรดเพิ่นละจ้ะพี่น้อง <coughs> เครือตดหมาจ้ะพี่น้อง ของมัก แต่ว่าผิดแม่ลูกอ่อนเด้อจ้ะ ผิดงัวแม่ลูกอ่อน อันงัวคุณแม่ตัวนี้มันท้องได้ 6 เดือนจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นมักจ้ะพี่น้อง เอาให้เพิ่นกิน ช่วงหน้าแล้งนี่หญ้ามันอึดพี่น้องเอ้ย หาเก็บหาเล็มกิน กินเครือตดหมา กินนี่ขิวเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารสชาติคือมันเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นมักเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แต่ว่าผิดแม่ลูกอ่อนจ้ะ เดี๋ยวคุณแม่เอาไปคุยกับผู้เพิ่นมีประสบการณ์เรื่องงัวเพิ่นตาย เกี่ยวกับอันกินเครือตดหมาจ้ะพี่น้อง กินเคียตดหมาตายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฟังเพิ่นคุยจ้ะ เพิ่นอาจจะเว้าบ่ม่วนปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ ที่มันตายแต่กี้
โอ้ มันบ่ได้อยู่ซื่อๆ ตาย มันกินเคียตดหมาเป็นนำสันดานข่อยนี่ล่ะ
เนี่ย
อยู่นำแม่หลายข่อยละเหงา
เออ
แม่ว่าจะนอนเล่นอยู่นี่แล้วก็ไปหางัวน้อย ไปเล่นนำงัวน้อย เพิ่นเขา เอาข่อยเมื่อยอีหลีที่ละดวง ข่อยผู้เดียวมันว่าบ่อื่น เทิงไห้เทิงเอาเทิงเต้นนี่แม่เบิ่งกูนั่นน่ะ
อ๋อ
ป้อนข้าวแล้วก็เปิดโทรทัศน์เต้นสู่แม่เบิ่ง
โอ้
แม่ก็ โอ้ย เจ้าจะแม่นเฮ็ดเป็น โอ้ กูเอาแม่กู 8 เดือนบ่มีแผลเป็นเลยเด้อ บ่มีแผลกดทับกดถอยเลยเด้อ 30 นาทีพลิกคิง จักนั่งจักนอน กูเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ กลางคืนกูก็ปั่นข้าวให้กิน มื้อหนึ่งสี่คาบ
บัดนี้หันมาเฮ็ดนำงัว งัวตาย
เออ นี่ล่ะ จนว่าเขาว่าบ่ให้กูมาบายของเขา
โอ้
เขาว่าเป็นนำกูนี่ล่ะ
ปล่อยมันบ่
หาเลี้ยงควายโลด จะมาเลี้ยงงัวเขาว่า
โอ้ ปล่อยงัวเลี้ยง
ก็ปล่อยมันออกพร้อมกันคือของอีนี่ล่ะ กูก็จูงเอาอีมันแข็งแรงจ้ะ
เออ
อีนี่มันออกใหม่มันย่างช้า บ่ต้องจูงมันดอก ซั่นพามันย่างเล่น
เออ
มันละไปกินเคียตดหมานี่ กูละบ่รู้จักว่ามันสิกินเคียตดหมาเคียด กูบ่เคยเลี้ยงงัว
เออ
อันควายแล้วแต่แม่มันสิกินแม่นบ่
เออ
ว่าแล้วแต่แม่มันสิไปแม่นบ่ ออกไปนำกันโลดแม่นบ่
เออ
อันนี้เขาละบ่ให้เด้อ งัวแม่ลูกอ่อนบ่ได้ปล่อยเด้อ
เออ
เออ เฮาต้องเอา เฮาต้องรักษาปลูกเบิ่งอยู่ตลอดจังซี่
เออ
เออ บาดนี้เลย
หม่องใดมีเคียตดหมา ข่อยก็บ่ไปล่ามใส่
กูเลยไปจูงนะ บ่แม่นมันก็ย่างใส่แล้วมันค่อยกินเคียตดหมาแม่นบ่
แนวมันมัก
เออ แนวมัน
โอ้ แสดงว่าเคียตดหมานี่มันผิดงัวแม่ลูกอ่อนคักตัวนี้
โอ้ย ก็ผิดแล้วเนาะ ตายแล้ว ของแท้มันตายก็ตาย เรื่องกินเคียตดหมานี่
บ่ โอ้
แต่ผักบุ้งยังผิดเด้อ ออกใหม่ๆหั่นน่ะ ผักบุ้ง
อัน
บ่ทันได้ได้มัน
อยู่ป่ายางหั่นน่ะ อันเคียแหล่ๆน่ะ งามงาม งัวอยู่คอกเลยไปกิน ญาติกันกิน
กินอยู่ แต่ว่าคันมันออกลูกใหม่กินบ่ได้
โอ้
ต้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้าจังปล่อยมันไปได้เนาะ อาทิตย์สองอาทิตย์จังปล่อยได้ เออ
คันใหม่ๆนี่
บาดนี้
มันเป็น เดี๋ยวมันเป็นอาการจังไดที่ก่อนมันสิตาย มันกินพิษนี่
โอ้ย
ฮะ
มันห่วยคือคนนี่
บ่
อันจักมันสิลุกจักมันสินั่งแหมหมี
โอ้
กูกระท้องให้ลูกเช็ดโตเนาะ บักคิ้วทั้งหัว บักเล่ทั้งหาง
เออ
กูก็เป็นผู้จูไฟ
เออ
ว่าดังไฟให้มันแม่ คิงมันเย็นก็ผ้าเช็ดว่าซั่น
โอ้
ผ้าจุ่มน้ำเช็ดตลอดซั่น 5 ทุ่มแล้วลุกยังว่า
เออ
กูเลยดีใจบักหลาว่าต้องไปเกี่ยวหญ้าลูกซั่น เกี่ยวแม่มันเข้ามาเลาะหนีก็เลยว่าซั่น
เออ
ลูกกูละย่างลงไปเกี่ยวหญ้านี่ใต้เถียงนาจังซี่เนาะ
เออ เกี่ยวมาให้มันกินติ
หัวควายละจักลงไปหั่นแหมหมีเปียกขาดแล้วมันฟุดเนาะ มึงดู เชือกใหม่ๆ นี่ขาด มึงว่ามันสิทรมานส่ำใด ปุ๊บไปหัวตักลงไปหาบักเกี่ยวหญ้าอยู่นั่นแหม บักเกี่ยวข้าวอยู่นะ กูย้านเขาเจ้าว่ากูนี่เอาลูกเขามาตายย้อนงัวบาด ลูกเขยน่ะแหม
เออ เออ
แม่ หลบแม่ลูกหลบแม่ ว่าซั่น มันก็แล่นหลบพอดี มันแฮงผู้น้อย มันแล่นไว คันแม่นบักคิวย้านทับอยู่ บักคิวมันเกิดจ้า มันนี่
ป๊าด ตายลงกับหม่องเลยงัว
บ่ตายดิ ดิ้นซัดไปนำไฮ่นา สองไฮ่นา ดึงขึ้นมาผูกไว้
เออ
ค่อยลูบค่อยดึงขึ้นมา
เออ
มาผูกไว้เสาใหม่ ผูกใส่เสาซ้ำพี้บาดนี่
เออ
ซ้ำพี้ผูกใส่เสาน้อยๆ ขาดไป มึงเบิ่งลูก เสานั่น
อันงัวแม่บักใหญ่นั่นบ่
โอ้ย กับแม่ นี่ล่ะแม่คือของเขาอยู่เนี่ย ลูกแรก
อ๋อ ลูกแรกบ่
นี่ล่ะลูกแรกแล้วมันเบิ่งยาก เพราะว่าคือจั่งเฮา คือจั่งคนนี่ล่ะ
เออ
เออ อันซุมออกแล้วนั่น มันก็ฮู้จักความอยู่เด้ มันก็บ่อยากกินเด้ อันแม่ใหม่นี่มันบ่ทันได้ฮู้จักความ มันก็กินไปคือคนเฮานี่ล่ะ
โอ้ เออ
บาดนี้เลย
โอ้ย แต่อีโตนเนาะ บ่ฮู้จักว่าอีหยังผิดแล้วเนาะ
น้ำฮ้อนเย็นแล้ว วันนี้จั่งอันส่งได้